หมาแสนรู้วันนี้จะมาทำอะไร มาบอกเลขบอกโชค นี่หมาแสนรู้
อันนี้ทำไม
ขอสามตัวเด้อสามตัวตรงๆนะลูกนะ ถ้าถูกไม่ถ้าถูกมาเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปกินไก่
เอาข้อมือก่อน
<laughs> อ่ะขอมือก่อนเฮ้ย รู้ภาษามากเลยหมาตัวนี้ นี่ก็จะเป็นเลขที่ใส่ไว้ในข้างในกระดาษนะครับมีตั้งแต่เลขหนึ่งจนถึงเลขสิบ จนถึงเลขศูนย์นะครับ เราให้น้องด่างนะครับมาคาบนะครับก็ดูนะครับว่าน้องด่างจะคาบ โดนเลขอะไรนะครับสามตัวตรงๆนี่ฮะ <laughs> ยายรักหมามาก <laughs> อืม ด่าง
ไปยืนข้างนอก
มา ขอเลขหน่อยมาสามตัวเด้ออ่ะนี่ นี่ขอขอสามตัวเด้อดังนะ อ่ะอ่ะ ตัวไหนตัวไหน นั่นอู้เอาไปแล้วอ่ะให้ยายถือไว้ก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
จับของกิน
ให้ยายถือไว้ก่อนฮะ
ไม่จับเยอะจะมึงจะขัง
ขออีกสองตัวขออีกสองตัว
จับมาเลย
เอาไหนอันไหนอันไหนอันไหนอีกสองตัวขออีกสองตัว อันไหนอันไหน
เสียสักได้เรายังจับ
อันไหนอันไหนขออีกสองตัว อ๋ออันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ขออีกตัวหนึ่งอ่ะขออีกตัวหนึ่งตัวไหนตัวไหน ตัวไหนเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งตัวไหนตัวไหนตัวไหน อ่ะขออีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวหนึ่งนะ ขออีกตัวหนึ่ง อันนี้เหรออู้
ให้ยายสิ
เดี๋ยว อืม เดี๋ยวได้มาสามตัวแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาเปิดดูกันเลขสามตัวที่น้องด่างคาบมานะครับ
อันนี้ใช่ไหม ไอ้น้ำกับบ้าน
อืมอ้าว
ต่อแกงดูต่อสิ
มาดูนะครับจะได้เลขอะไรน้องด่างให้มาสามตัวเน้นๆเลยนะครับ อู้เลขอะไรเนี่ยโชว์หน่อยเลขแปดอ้าวต่อไปตัวที่สอง อ่ะตัวที่สองหน่อยตัวที่สอง อู้ เลขหนึ่ง แปดหนึ่งอ่ามาดูตัวที่สาม เดี๋ยวดูตัวที่สาม
นั่นแน่
ไหน
สวยถูกแล้วค่ะ
สี่แปดหนึ่งสี่ได้เลขอะไรยายพูดหน่อย
แปดหนึ่งสี่ แปดสี่หนึ่ง
เออแปด แปดหนึ่งสี่
เออ
เป็นไงเลขสวยไหมยาย
สวยมากเล
จะตามไหมวันนี้ตามไหมตามไหม
ย ตาม
อืมถ้าถูกมาถ้าถูกมาจะเลี้ยงอะไรน้องด่าง
เลี้ยงน้องหมาแหละ ไก่เอฟซี
เลี้ยงอะไร
ไก่เอ็กซี่
อ๋อไก่ เค เอฟ ซี
ซื้อปลอกทองให้
อ๋อซื้อปลอกทองให้ด้วย
ครับ
โอ้ยายเน้นๆเลยเนาะไปซื้อลอตเตอรี่เนาะ
ครับ
ครับ ให้สัมภาษณ์หน่อยชื่ออะไรครับ
ชื่อ
นั่งนั่ง
แม่สอด
นามสกุลครับ
จารัต
ครับอยู่บ้านเลขที่อะไร
สี่แปด
หมู่
หมู่สี่
ตำบล
อุโล
อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์เนาะเป็นยังไงยายได้เลขอะไรมาเนี่ย
จ้า ได้เลขแปดหนึ่งสี่
อ๋อเชื่อว่าน้องด่างให้โชคเนาะ
จ้าน้องด่างให้โชคแล้ว
หมาตัวนี้เป็นหมาที่เอ่อ
ที่รักมากมาเก็บได้
อ๋อเป็นเป็นหมานำโชคเนาะ
จ้า
อ๋อแล้วแล้วยายยายจะตามไหมนี่แปดหนึ่งสี่นี่
ตาม
อืมตาม เตรียมไปซื้อลอตเตอรี่ยังพรุ่งนี้นี่
ซื้อแล้ว
อ๋อซื้อแล้วแปดหนึ่งสี่
ครับ
มันไปตรงกับเลขฝันใช่ไหมแปดหนึ่งสี่เนี่ย
จ้า
โอ้ทำไมมันบังเอิญขนาดนั้น
อุ้ยปิดบ้านน้อง
ยายฝัน
มานี่ ถ่ายรูปก่อนมา รูปมานี่ ดัง ไปซื้อปลอกคอให้สวยๆนู่นปลอกคอ